สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันกับช่อง จงเป็นคนที่สมควรรวย ทำไมคุณต้องมีเงินเยอะๆ ลองคิดแบบนี้นะ ถ้าวันหนึ่งคุณล้ม เจ็บป่วย หรือต้องเผชิญกับเรื่องที่ไม่คาดคิดขึ้นมา แล้วมองไปรอบข้าง ไม่มีใครยื่นมือมาช่วยทันที สิ่งเดียวที่ยังอยู่ข้างคุณเสมอ ไม่เคยหนีหายไปไหนเลย ก็คือเงินเก็บ เงินเก็บเหมือนเพื่อนแท้ที่ไม่พูด ไม่อวด ไม่เรียกร้อง แต่พร้อมจะก้าวออกมายืนเคียงข้างทันทีที่คุณลำบาก และนี่แหละครับ คือเหตุผลที่ผมอยากท้าคุณฟังต่อว่าทำไมเงินเก็บถึงไม่ใช่แค่ตัวเลขในบัญชี แต่คือเพื่อนแท้ที่เราทุกคนต้องมี คุณรู้ไหม เวลาที่ชีวิตเราล้มลง เจ็บปวด หมดหนทาง มองไปรอบตัว บางครั้งไม่มีใครอยู่เลย แต่มีสิ่งหนึ่งที่ยังคงอยู่เงียบๆข้างเรา ไม่เคยทอดทิ้ง ไม่เคยหายไปไหนเลย นั่นคือเงินเก็บ เงินเก็บไม่เคยพูดสักคำ แต่บอกกับเราตลอดว่า ไม่เป็นไรนะ ยังมีฉันอยู่ ตอนที่คุณต้องนอนร้องไห้ เพราะไม่รู้จะหาค่ารักษาที่ไหน ตอนที่คุณตกงานแล้วไม่รู้พรุ่งนี้จะกินอะไร ตอนที่คุณอยากลุกขึ้นสู้ไหน แต่ไม่เหลือใครสนับสนุน เพื่อนแท้คนนี้แหละที่จะยื่นมือให้คุณก่อนใคร ไม่เคยตัดสิน ไม่เคยถามว่าคุณพลาดเพราะอะไร มีแต่พร้อมจะโอบอุ้มคุณเสมอ และนี่คือเหตุผลว่า ถ้าวันนี้คุณยังไม่มีเงินเก็บ คุณกำลังเลือกที่จะไม่มีเพื่อนแท้สักคนในวันที่ลำบากที่สุดของชีวิต 1. พวกเขาโฟกัสที่การแก้ปัญหาไม่ใช่แค่หาเงิน คนทั่วไปหาเงินจากเวลา แต่คนหาเงินเก่ง หาเงินจากการแก้ปัญหาให้คนอื่น ยิ่งแก้ปัญหาใหญ่เท่าไหร่ มูลค่าของเขายิ่งสูง คนทั่วไปมักหาเงินเพียงเพราะอยากมีเงิน แต่คุณเคยสังเกตไหมว่า พอได้เงินมาไม่นานมันก็หมดไป ไม่ว่าจะด้วยค่าใช้จ่ายประจำวัน เกิดเรื่องฉุกเฉิน หรือความอยากได้อยากมี สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ เงินไม่เคยอยู่กับเราได้นาน เพราะจุดประสงค์มันแค่มีเงิน แต่ไม่ได้สร้างคุณค่าอะไร แต่คนหาเงินเก่งเขาไม่ทำแบบนั้น พวกเขาโฟกัสที่การแก้ปัญหาก่อน พวกเขาไม่ถามตัวเองว่าวันนี้จะได้เงินเท่าไหร่ แต่ถามว่าวันนี้มีปัญหาอะไรที่ฉันแก้ได้ เมื่อเจอปัญหาพวกเขาลงมือหาแนวทางแก้ไขทันที และเมื่อปัญหานั้นถูกแก้ไข คนอื่นก็ยินดีจ่ายให้ เงินจึงเข้ามาเอง โดยที่ไม่ได้เป็นเป้าหมายหลัก นี่คือความแตกต่างที่ชัดเจน ระหว่างคนหาเงินเก่งกับคนทั่วไป ลองคิดตามครับ ถ้าเรายังโฟกัสแค่ที่เงิน เราก็จะเหนื่อยตลอดเวลา เหมือนวิ่งไล่เงินที่วิ่งหนีเราไปเรื่อยๆ แต่ถ้าเราเริ่มมองที่การสร้างคุณค่า แก้ปัญหาให้คนอื่น เงินจะกลายเป็นผลลัพธ์ที่ตามมาอย่างธรรมชาติ และที่สำคัญรายได้จะมั่นคงและยั่งยืน เพราะคนยินดีจ่ายให้เรา เพราะเราช่วยแก้ปัญหา ไม่ใช่เพราะเราขอเงิน นี่คือเหตุผลที่คนหาเงินเก่งไม่เครียดเรื่องเงิน เพราะเงินไม่ใช่เป้าหมาย แต่เป็นเครื่องมือสะท้อนคุณค่าและความช่วยเหลือของเขา ถ้าคุณเริ่มโฟกัสแบบเดียวกันวันนี้ คุณก็จะเปลี่ยนจากการไล่ตามเงิน มาเป็นการสร้างเงินให้ตัวเองตามคุณค่า และชีวิตคุณจะเริ่มสบายขึ้น มั่นคงขึ้น และเต็มไปด้วยโอกาสที่คุณเลือกได้เอง ลองจินตนาการตามผม คนทั่วไปมักถือเงินเหมือนแค่ลูกบอลเล็กๆ ที่วิ่งไล่จับอยู่ตลอดเวลา พอได้มาในมือไม่กี่วินาที ลูกบอลก็หลุดมือไปอีกแล้ว พวกเขาหาเงินเพราะอยากมี แต่ไม่ได้รู้ว่าต้องทำอะไรให้เงินอยู่กับตัวได้จริง แต่คนหาเงินเก่ง เขาไม่วิ่งไล่ลูกบอลนั้น พวกเขาไม่สนใจแค่ตัวเงิน แต่สนใจฉากรอบๆลูกบอล พวกเขาเห็นภูเขาแห่งปัญหาที่คนอื่นมองไม่เห็น เห็นเด็กที่ต้องการคำแนะนำ เห็นแม่ค้าเล็กๆ ที่ไม่มีระบบจัดการ เห็นผู้คนที่กำลังงงกับสิ่งซับซ้อนรอบตัว และแทนที่จะบ่นว่านี่มันยากเกินไป พวกเขากลายเป็นสะพาน สะพานที่เชื่อมความต้องการของคนอื่นกับทางออกที่เขามี พวกเขาเหมือนช่างสร้างสะพานข้ามแม่น้ำกว้าง ทุกไม้ที่วางลงไปคือการแก้ปัญหา ทุกแผ่นที่ประกอบเข้าด้วยกันคือโอกาสที่เกิดขึ้น เงินสำหรับเขาไม่ใช่จุดหมาย แต่เป็นแสงสว่างที่ส่องออกจากสะพานนั้น คนอื่นเห็นแสงไฟนั้นก็ยอมจ่ายเพื่อเดินข้ามแม่น้ำของตัวเอง และสะพานนั้นยิ่งใหญ่ขึ้นทุกวันด้วยฝีมือของเขาเอง ลองนึกดู ถ้าคุณยังโฟกัสแค่เงิน คุณก็เหมือนวิ่งไล่ลูกบอล แต่ถ้าคุณเริ่มโฟกัสที่ปัญหาที่คุณแก้ได้ คุณกำลังสร้างสะพานยักษ์ให้คนอื่นเดินมาเอง และเงินก็จะตามมาเหมือนแสงไฟสะท้อนความสำเร็จของคุณ นี่แหละครับ ความลับของคนหาเงินเก่ง พวกเขาไม่ได้หาเงิน พวกเขาสร้างสิ่งที่คนอื่นต้องการ แล้วเงินมาเองตามธรรมชาติ 2. มองหาโอกาสในสิ่งที่คนอื่นมองไม่เห็น แทนที่จะบ่นว่าทำไมเศรษฐกิจแย่ คนหาเงินเก่ง จะมองว่าในวิกฤตมีโอกาสซ่อนอยู่ แล้วรีบลงมือก่อนใคร คนส่วนใหญ่เดินอยู่บนเส้นทางเดียวกัน มองเห็นแต่สิ่งที่ชัดเจน และมักบ่นว่าโอกาสหายาก แต่คนหาเงินเก่งไม่คิดแบบนั้น พวกเขามองหาโอกาสในสิ่งที่คนอื่นมองไม่เห็น ในขณะที่คนอื่นมองว่าปัญหาใหญ่เกินแก้ พวกเขากลับเห็นช่องว่างที่สามารถสร้างทางออกได้ ในขณะที่คนอื่นบ่นว่าเศรษฐกิจแย่ พวกเขาเห็นวิธีสร้างมูลค่าใหม่ ในขณะที่คนทั่วไปมองว่านี่มันเป็นไปไม่ได้ พวกเขากลับถามตัวเองว่า ถ้ามีวิธีทำให้สำเร็จ ฉันจะทำยังไง นี่แหละครับ ความแตกต่างที่ชัดเจน โอกาสไม่หายไปไหน มันอยู่รอคนที่มองเห็น และถ้าคุณอยากหาเงินเก่งแบบเขา คุณต้องฝึกสายตาให้มองสิ่งที่คนอื่นมองไม่เห็น และกล้าลงมือก่อนใคร เพราะคนที่เห็นก่อนและทำก่อน คือคนที่จะคว้าโอกาสและสร้างรายได้อย่างยั่งยืน 3. สร้างหลายช่องทางรายได้ คนทั่วไปมักพึ่งพารายได้เดียว เหมือนยืนอยู่บนสะพานไม้เพียงเส้นเดียว ข้างล่างคือแม่น้ำแห่งความไม่แน่นอน หากสะพานนั้นพังเพราะเจอวิกฤตหรือเหตุการณ์ไม่คาดคิด ชีวิตก็เกือบพังทันที ความเครียด เงินไม่พอใช้ และความหวังก็ริบหรี่ลงในพริบตา แต่คนหาเงินเก่ง เขาไม่ยืนบนสะพานเส้นเดียว พวกเขาสร้างหลายช่องทางรายได้ เหมือนสร้างสะพานหลายเส้นข้ามแม่น้ำชีวิต เส้นหนึ่งเป็นงานประจำที่มั่นคง เส้นหนึ่งเป็นธุรกิจเล็กๆ หรือโปรเจกต์พิเศษ เส้นหนึ่งเป็นการลงทุนที่ทำให้เงินทำงานแทนเขา บางเส้นเป็นรายได้จากความรู้หรือทักษะที่เขามี ลองนึกภาพ แม้เส้นหนึ่งพังลงไปเพราะวิกฤต เส้นอื่นๆ ก็ยังมั่นคงเหมือนสะพานแข็งแรงที่ยื่นข้ามน้ำต่อไปได้ นี่คือเหตุผลที่คนหาเงินเก่งไม่เครียดเวลามีปัญหา เพราะพวกเขาไม่ฝากชีวิตไว้กับช่องทางเดียว และที่สำคัญยิ่งกว่า หลายช่องทางรายได้ไม่เพียงแต่สร้างความมั่นคง แต่ยังสร้างโอกาสเติบโตหลายทางพร้อมกัน เงินจากธุรกิจเล็กๆ อาจกลายเป็นทุนสำหรับลงทุนครั้งใหญ่ รายได้จากทักษะเฉพาะตัวอาจเปิดประตูสู่โอกาสใหม่ที่ไม่เคยคิดว่าจะเกิดขึ้น นี่แหละครับ ความลับของคนหาเงินเก่ง พวกเขาไม่รอให้ชีวิตมาพังแล้วค่อยหาทางแก้ไข แต่สร้างหลายช่องทางรายได้ล่วงหน้าทำให้ชีวิตมั่นคงและพร้อมเติบโตต่อเนื่อง ลองถามตัวเอง คุณยังอยากเสี่ยงชีวิตกับสะพานเส้นเดียว หรืออยากสร้างหลายเส้นทาง ให้เงินทำงานให้คุณหลายทางพร้อมกัน ถ้าคุณเริ่มวันนี้ คุณก็สร้างชีวิตที่ไม่หวั่นไหวต่อวิกฤต และโอกาสเติบโตที่ไม่มีวันหยุดได้เหมือนคนหาเงินเก่ง 4. พัฒนาทักษะอยู่เสมอ เพราะรู้ว่าทักษะเท่ากับเครื่องผลิตเงิน คนหาเงินเก่งจะลงทุนเวลาและเงินเพื่อเรียนรู้ไม่หยุดอยู่กับที่ คนทั่วไปมักคิดว่าเงินมาจากโชคหรือโอกาส แต่คนหาเงินเก่ง รู้ว่าทักษะคือเครื่องจักรผลิตเงิน ทุกครั้งที่พวกเขาเรียนรู้สิ่งใหม่ พัฒนาความสามารถ หรือฝึกฝนตัวเอง เหมือนการเพิ่มเกียร์ให้เครื่องยนต์ ชีวิตก็วิ่งไปได้เร็วและแรงขึ้น ถ้าคุณมีทักษะจำกัด เครื่องยนต์ก็ทำงานได้ช้า พยายามมากแค่ไหนก็ไปได้ไม่ไกล แต่ถ้าคุณพัฒนาทักษะอย่างต่อเนื่อง คุณจะมีเครื่องมือมากขึ้น สามารถแก้ปัญหาได้หลากหลาย และสร้างโอกาสใหม่ๆ ให้ตัวเองได้เสมอ ลองนึกภาพ เหมือนนักรบที่มีดาบเพียงเล่มเดียว เจอศัตรูหลากหลายรูปแบบก็สู้ได้ไม่ครบ แต่คนหาเงินเก่ง เหมือนนักรบที่พกชุดอาวุธครบมือ ความรู้ด้านการลงทุน ทักษะการเจรจา ความคิดสร้างสรรค์ ความสามารถด้านเทคโนโลยี ทุกทักษะเพิ่มพลังให้เขาก้าวข้ามอุปสรรค และสร้างรายได้ได้จากหลายช่องทาง นี่แหละครับ ความลับของคนหาเงินเก่ง พวกเขาไม่รอให้โอกาสมาหา แต่สร้างเครื่องจักรเงินของตัวเองด้วยทักษะที่พัฒนาอย่างต่อเนื่อง 5. ลงมือเร็วแต่ปรับปรุงตลอดเวลา พวกเขาไม่รอให้พร้อม 100%แล้วค่อยเริ่ม แต่เริ่มทันทีที่มี 1%แล้วพัฒนาไปเรื่อยๆ ระหว่างทาง นี่คือเหตุผลที่พวกเขาเดินนำคนอื่นเสมอ คนส่วนใหญ่ก่อนจะเริ่มทำอะไร มักรอให้ทุกอย่างพร้อม 100%พวกเขาคิดว่าถ้าเตรียมตัวครบถ้วนทุกอย่าง ผลลัพธ์จะออกมาดีที่สุด แต่คุณเคยสังเกตไหมว่า โลกนี้ไม่มีอะไรที่พร้อมสมบูรณ์แบบเสมอไป รอเครื่องมือครบทุกอย่าง รอข้อมูลครบทุกตัวเลข รอเงินทุนครบตามแผน และผลลัพธ์ก็คือ เวลาผ่านไป เงินโอกาสหายไป ความฝันก็ล้มเหลวก่อนเริ่ม แต่คนหาเงินเก่งไม่คิดแบบนั้น พวกเขาลงมือทันทีแม้ยังไม่สมบูรณ์ เพราะพวกเขารู้ว่าการเรียนรู้จากการทำจริง มีค่ามากกว่าการรอคอยที่ไร้จุดจบ ลองนึกภาพเหมือนศิลปินที่ต้องวาดภาพใหญ่ คนทั่วไปรอสีครบทุกเฉด แปรงครบทุกแบบ จนสุดท้ายกระดาษก็ว่างเปล่า คนหาเงินเก่งหยิบพู่กันขึ้นมาทันที วาดร่างแรกออกมาอาจไม่สวยสมบูรณ์ แต่ทุกครั้งที่ลงมือซ้ำ พวกเขาจะปรับ เพิ่มสี เพิ่มมิติ เติมแสงเงา และสุดท้ายภาพนั้นกลับงดงามเหนือความคาดหมาย หรือเหมือนช่างก่อสร้างที่สร้างบ้าน ถ้ารออุปกรณ์ครบทุกชิ้นก่อนเริ่ม ก็จะไม่เริ่มทำสักที แต่ถ้าเริ่มลงมือวางโครงสร้างแรก แม้ไม่สมบูรณ์ ทุกวันที่ทำงาน พวกเขาก็ปรับแก้เติมเต็มทีละนิด บ้านนั้นก็แข็งแรงและสวยงามในที่สุด นี่แหละครับ ความแตกต่างที่ชัดเจน การลงมือเร็วทำให้ได้เรียนรู้จากความจริง การปรับปรุงตลอดเวลาทำให้สิ่งที่เริ่มต้นไม่สมบูรณ์ กลายเป็นความสำเร็จที่มั่นคง ลองถามตัวเอง คุณยังอยากรอให้ทุกอย่างสมบูรณ์แล้วเสี่ยงเสียเวลาไปหลายปีหรือไม่ หรืออยากเริ่มลงมือวันนี้ แล้วปรับปรุงตัวเองให้เก่งขึ้นทุกวัน จนสำเร็จอย่างที่คุณฝัน ความลับของคนหาเงินเก่งคือ ไม่ใช่รอให้พร้อม แต่คือพร้อมที่จะเริ่มและพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่องจนสำเร็จ ถ้าคุณลงมือวันนี้ คุณกำลังสร้างเครื่องจักรชีวิตของตัวเองที่ไม่กลัวความผิดพลาด และทุกขั้นตอนคือบันไดสู่ความมั่งคั่งที่แท้จริง